คนครับหน้าไฟวานุติก้าครับแล้วโยชิคนแรกครับน็อกไปดีเคตามมาแล้ววานุติก้าคนเดียวไม่ไหวครับดีเค
โอ้
trade ขึ้นไม่ได้แล้วแฟดกับหนูลินแล้วหนูลินก็โดนโรสเตตตัดน็อกเหมือนกันแฟดต้องขยับขึ้นมาก่อน ST เบนยังไงครับแฟด วานุติก้าคาลงมาแล้วเป็น ST เบนซ้ำไปก่อนแล้วแฟดสวนไปเหมือนกันแล้วไม่ติด damage
โอ้ โอ้สองชุด และเรียบร้อยเลยแฟดแต่น้องเอสทีเบนไปแล้วกำลังจะซ้ำดีเคอยู่ขวามือแล้วดีเคแล้วเป็น double knock ของแฟดไปเลยเหลือคนเดียวแล้วเก็บงานก่อนแล้วไม่ไหวแล้วคนสุดท้ายโรซิเตเจอาร์วิ่งมายัดครับ
Just Moment ต้องมาช่วยแล้ว Just Moment สเปรย์ลากไปยังไงแล้วลากไปแล้วเรียบร้อยครับเป็น Just Moment ครับส่งฝั่งบุรีรัมย์จบที่4ไปแล้วเรเดียสขึ้นมาหลังเหมือนกัน
ใช่ครับ timing ของเรเดียนอุ้ยแล้ว nade ลูกนี้ตรงด้วยมันตรงไปด้านหน้าแล้วเก็บงานก่อนไป last shot บอสเซนมาแล้วเป็นทางฝั่งของเรเดียนส่งโคนาซี่ไปแล้วเป็น4คนสุดท้ายของเซเวียสปอร์ตมาแจ
เรียครับน็อกไปแล้วบอสเซอร์ครับไปซ้ำคิวจากทางชิคเก้นอโลนมาแล้วบอสเซอร์ไปเก็บทางด้านของจัสบีกินเหมือนกัน
ใช่ครับสคีเดินไล่มาต่อแบบนี้ลูซิดีมแล้วเก็บได้2 kill เลยสำหรับสคีเป็น double kill ของเขาไป3 kill รวมของลูซิดีมแล้วเดินต่อเอ็กโคสิตอยู่ด้านหน้าแล้วมี nade เป็นแฟลชฮะขออภัย2ลูกมาแบบนี้สคีตบอกไม่กลัวไม่กลัวเพราะว่าเพื่อนอยู่เลขโคสิตน็อกบอสโปไปแล้วเป็นทางฝั่งของสคีต3 kill รวดเลยฮะตรงนี้ส่ง SK Sport จบอันดับ
คีได้มาด้านหน้ามีเซเวียและจาขอบโดนไปครึ่งหลอดนะ ตะคีต้องถอยลงเนินต่ำมาแล้วตัดมาเป็นมอสโปครับตัดน็อกฝั่งจาขอบได้ฮะแล้วได้เลยครับลูซิดดรีม
ใช่ครับเล่นป่ายสโมกแบบนี้แล้วกดไปชุดเดียวสคีต headshot ไปแล้วซีก็ไป trade บอสโปขึ้นมาหาอยู่แล้วซ้ายมือสคีโดนท่าเป้ารอแล้วแม่ timing ของซี ตัดสินใจชุบเพื่อนแล้วพีไฟเข้า smoke ไปยังไม่โดนแล้วซีจุ่มยาวๆบูโซนมายืนชุบไม่ได้แล้วคิดยิมจะส่งทางฝั่งของดีเคออกเกมไปเหมือนกันบอสโปได้ kill จากจาขอบแล้วซีได้ kill จากบอสโปแล้วเป็นสคีตคนนี้แหละฮะส่งทางฝั่งเซเวีย espots จบอันดับที่5ไปเลย
โอ้โหแล้ว
เป็นที่เรียบร้อยโยชิบินบุรีแล้ว ขวามือคุณผู้ชมแล้วเป็นรถสโต๊ไปเปิดน็อกทางฝั่งของ ST Benz MSC เทียทรล่วงไปอีกหนึ่งเหลือโยชิมินบุรีที่อยู่กลางวงแล้วเป็น 11 kill รวมของ Purple Mood Esport ไป ถ้าเป็นแบบนี้สคีต้องข้ามถนนมาแล้วบอกเลยว่าลำบากแล้วเช็คแบบนี้แล้ว Just Moment ส่ง MSC ออกอันดับที่4ไปเลย3คนของเขา แล้วโดนลุมยิงมาสคีไม่ไหวตายบูโซนออกอันดับที่3ไป3คนของเดเทด3คนของ Purple Mood Esport แบบนี้นูรินสเปย์ตัวไกลแต่เป็นโรสโตนขึ้นมายิงนูรินน็อกไปเหลือ2คนตรงนี้ปูชิวกับทางฝั่งของแฟดแล้วแฟดกันเลยร่วมกันแล้วแฟดได้ kill จากทางฝั่งของล็อกกี้จีมาโรสโตนได้ kill จากแฟดมาโรสโตนได้ kill จากนูรินเหมือนกันเป็นน็อกดาวน์เหลือปูชิววิ่งออกบูโซนไปเป็นแชมป์ของ Purple Mood Esport ฮะ
14 คิวรวมครับมาแล้วครับเพอร์มูดครับ
กำลังจะชาร์จบ้านหรือเปล่าแต่ตรงนี้ก่อนสปาร์เกอร์ double knock ใส่โค้ชคีย์บอร์ดกับนายมอสซี่อย่างสวยโอ้โหไม่ได้ไปต่อทั้งคู่แล้วเป็น3 kill ของเขาคนเดียวฮะเจ้าแจ็คสปาร์เกอร์
แล้วแม็กโซนัทได้ kill มาฮะจากทางด้านของพิเศษโปแล้วปู่ชิวกับ SMK แล้วปู่ชิวตัดน็อกไปได้หนึ่งแล้วก๊อตแมวไปยิงใส่ MSC แล้วปู่ชิวคนเดียวปู่ชิวสเปรย์น็อกไป2เหลือคนเดียวแล้วปู่ชิวยิงตรงนี้แล้วยังไงแล้วปู่ชิวเปลี่ยนปืนแล้วโดน trade ขึ้นมาได้ แล้วแฟดต้องมาช่วยแล้วแฟดตัดน็อกไปหนึ่งเอาแล้วครับ
โอ้โห
SMK เหลือคนเดียวแล้ววานโนติก้าทิมเข้าไปหาหรือเปล่าครับแล้วจาขอบจากเซเวียเคาะมาแล้วฟาลอสไปน็อกแฟดแล้วเป็นวานโนติก้าครับส่ง SMK จบที่เนเจอร์มาอีกทีมหนึ่งครับแล้วกำลังปะทะกับลูซิฟินแล้วน็อกไปได้หนึ่งแล้วสกีตน็อกโดนขับรถชนไปแล้วชิคเก้นอโลนโดนทางด้านสปาร์เกอร์ยิงหลังแตกไปแล้วคิมซีวะไปน็อกบอสเซอร์แล้วแซฟนิกไปได้
อุ้ยโดนแฟด
kill จากจัสบิกินมาน่าจะตัดน็อกครับแล้วแซฟนิกโอ้โหเป็น
โอ้โห
ทางด้านซิกเนเจอร์ครับเข้ามา โนวาดาและดักแมนไกลเข้ามาแล้วโนวาดาคมขวาแล้วตัดน็อกดักแมนไปแล้วซ้ำดักแมนจากเกมไปครับโอ้โหเจอทางด้านของโนวาดาฉกไปครับดักแมน
ใช่ครับ timing ดีกว่านะครับสำหรับโนด้าเมื่อสักครู่นี้เอ็มไอเชโดนตัดไปหนึ่งโดนตัดไปหนึ่งแล้วเคาะใส่สไตล์จีจูริโอสเปย์โคเนซี่ล่วงลงไปเหมือนกันตัวหน้า ตัวหน้าแล้วยังไม่ได้มามีเนตมากับไฟแบบนี้บุรีรัมย์กับ MITH โดนเนตไปเหมือนกันคนละครึ่งหล่อแน่คิวลูเซียกับจูริโอ มีแฟดเบรกไว้ก่อนโคนาซี่นะคลานหลบลงมาแล้วไดซ้ายมาอุ้ยแล้วเห็นหมดเลยโนอาด้าแบบนี้ต้องวิ่งหลบมา3กระบอกของเอ็มไอเชสแล้วเป็นก้อนแมว headshot เอ็กซ์คลูเซียไปฮอนโบย่ากับจูริโออยู่ด้านหลังแล้วซ้ายมือแล้วจูริโอแล้วล่วงลงไปอีกเหลือฮอนโบย่าคนเดียวโนด้าวิ่งได้มาแบบนี้แล้วเป็นโนอาด้า2 kill ส่ง MITS จบอันดับที่4ไปเลยฮะสเตย์ไฮนั่นเอง โอ้โหสองคนของ Golden Cat กำลังจะบวกกับ Golden Cat มาเติมแบบนี้ ยังไงโดนเคาะมาแล้วทีมบริเวณห้องน้ำเป็น4คนครบแล้วล่ะฮะ Golden Cat 2คนของบุรีรัมย์4คนของ Golden Cat ฮะ
โอ้อีกฝั่งหนึ่งครับฟอเรสครับไปน็อกใส่ทางด้านจอนครับเป็นโอไฮโอครับเดี๋ยวต้องมาดู fight นี้ก่อนครับโกลเด้นแคทกับฝั่งบุรีรัมย์ครับ เอาเลยครับ3คนในบ้านของบุรีรัมย์4 คนของโกลเด้นแคทครับแล้วเป็นโนด้าครับไปไฟเผาทางด้านปอร์เช่น็อกไป
โอ้น่าจะน็อก ใช่ครับ
เอาเลยครับ3-3ตรงนี้ครับฝั่งบุรีรัมย์กับโกลเด้นแคทครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าใครจะชนะ fight นี้ไปครับ บุรีรัมย์ทิ้งไกลๆไว้1คนครับค้ำให้อยู่ฮะเป็นทางด้านของเอ็ดดี้หรือเปล่าครับค้ำอยู่แล้วโนด้าสเปย์คนเบนซ์ล่วงจากรถไปแล้วโนด้าเคาะต่อแล้วได้มาอีก1
โอ้โห
kill ครับตรงนี้ครับ แล้วบอสแมวสเปย์ใส่แล้วเรียบร้อยโอ้โหเป็นโกลเด้นแคทครับส่ง แม่จากเกมไปแล้วลอซาโตสขยับมาแล้วเป็นจูริโอครับ
โอ้โห
trade ขึ้นมาได้แล้วเป็นล็อกกี้จิมครับน็อกใส่จูริโอครับ MITS และเอ็กซ์คลูเซียก็มาแล้วยังไงแล้วเป็นทางด้านฮอนโบย่าครับไปตัดน็อกเหมือนกันแล้วยังไงดีแล้วเอ็กซ์คลูเซียไปน็อกใส่บอสเซนเหลือจัสโมเมนต์คนเดียวแล้วไปน็อกใส่เหมือนกันครับเหลือฮอนโบย่ากับจัสโมเมนต์ครับตรงนี้ครับ
1-1แบบนี้ MITH กับทางฝั่งของ Purple Mood Esport เพอร์เพลมูดจัสโมเมนต์ดูฮะสองคนแบบนี้ฮอนโมย่าปั๊มยาอยู่นะเก็บคิวไปก่อนเก็บคิวไปก่อนโดนระเบิดแล้วรถไปครึ่งหลอดแล้วฮอนโมย่าโอ้ยโดนคอมาจากสไตล์จีด้วยจัสโมเมนต์แล้วเป็นทางฝั่งฮอนโมย่ามาฮะตรงนี้ส่งทางฝั่งเพอร์เพลมูด espots จบอันดับที่15ไปเลย ตามน่าจะ report ให้เพื่อนแล้ว4คนครบ4คันคนละคันแบบนี้ด้านหน้าเป็นทางฝั่งของ MSC รออยู่เรื่องซิเตตเปิดหัวแซมนิกล่วงไปก่อนจากด้านหลังโอ้ถึงกับสะดุ้งเลยเมื่อกี้ซิกเนเจอร์ แล้วโยชิมิบุรีโรซิเตตเก็บแซมนิกออกไปแล้วไบเนตขับรถมาโยชิมิบุรีตั้งเป้ารออยู่ตั้งเป้ารออยู่ออกไปสเปรย์ใส่ตรงนี้แล้วล่วงไปอีกหนึ่งครับเป็นทางฝั่งของโยชิมิบุรีหลบรถมาดีเคซ้ำไบเนตออกเกมไป
MSC ดักสะพานครับ ซิกเนเจอร์เหลือบอสเซอร์ครับกับสปาร์เกอร์2คนแล้วเป็นบอสเซอร์ครับตัดน็อกได้ครับโอ้โหโรสเตเจอาร์ครับล่วงรถไปฮะตรงนี้ แล้วกำลังจะโดนซ้ำไปครับ เป็นอีก1 kill ครับของซิกเนเจอร์บอสเซอร์ได้มา1 kill ครับ แล้วบอสเซอร์ไปตัดน็อกโยชิอีกครับเอาละครับตรงนี้ ซิกเนเจอร์ ได้เห็นแล้วตรงนี้ไกเซอร์มาอีกฮอนโบย่ายิงไปแล้วตัดน็อกทางด้าน SA ไปแล้วตรงนี้บอสซิตี้ฮอนโบย่าคนเดียว แล้วเรียบร้อยครับเป็นสไตล์จีครับส่งเมดอินไทยแลนด์จบที่12ไปแล้วบูสเตะ
อุ้ย
รถระเบิด ใส่สไตล์จีน็อกไปครับ
แล้วดอลลาร์ไปเปิดน็อกซิซี่แล้วจอนไปซ้ำดอลลาร์เป็นน็อกดาวน์ น็อกดาวน์แล้วห้องน้ำตรงนี้ DNG ก็ last shot ซิซี่ไปได้อีกหนึ่งเป็น kill ของ AG ไปในห้องน้ำยังเหลือหรือเปล่าวะคุณผู้ชมด้านในมีพัมกินรออยู่แล้วพัมกินซ้ำฟาร้อนออกเกมไปเหลือคนเดียวฟอร์เรส gaming ด้านในจาขอบปาไฟเข้าไปก่อนโดนแจกมาจากพิชโปเหมือนกันของ AG แล้วไฟเป็นเผาไฟเผา AG มาชนแบบนี้แล้วเป็นน็อกดาวน์ของจาขอบแล้วซ้ำออกเกมไปเลยฟอร์เรส gaming จบอันดับ9แต่จาขอบตรงนี้3 kill ของเขาคนเดียวแหละฮะ
แล้วจาขอบขึ้นรถทำไมครับตรงนี้ครับจาขอบแล้วจาขอบโดน DMG ยิงล่วงรถไปครับเซเวียจบที่8ครับ
นี่ โอ้
ผมถามคำถามเดียวกัน ตีน้อยกับคิมซีวะเทียบมาเลยกับสกาเลโตแล้วคิมซีวะเคไมคิมซีวะเคไมเคไมแล้วจะล่วงหรือเปล่าแล้ว
โอ้โห
<laughs> จนต้นไม้กับคิมซีวะ
โอ้โห รถเนี่ยมาชนต้นไม้นั่นเองแล้วสกายเลโต้เนี่ยเลือดเหลือนัด
ใช่ครับ ไปน็อกเซบิโอนิกแล้วซ้ำจากเกมไปแล้วเมจิกทีมบ้าน MSC ตรงนี้แล้ววาลักครับไปน็อกดีเคทแล้วบอสชีไปยิงวาลักครับเอาแล้วครับตรงนี้โอ้โหบอสชีครับยิงเพื่อนนะ แล้วเรียบร้อยเลยฮะเป็นโรสเตเจอาร์ครับส่งเมจิกจบที่15ไปครับช็อตเมื่อกี้บอสชีไปยิงเพื่อนนะ
แล้วล่วงไป3แล้วหายหมดเลย
แล้วล็อกกี้จิมไปยิงลอสซานโตสเอ็กซ์คลูเซียครับที่ซ้ำมาจากเกมไป
ใช่ครับ MITS กับ Purple Mood 3-3 ตรงนี้ล็อกกิจิไปเปิดน็อกจูริโอได้ชิคเก้นอโลเนี่ยไปน็อกทางฝั่งของซิกแซกจัสโมเมนต์หน้าไฟแบบนี้เอสคือลูเซียอยู่ด้านหน้าแล้วเป็นจัสโมเมนต์ล็อกอินเดียแล้วเป็นจัสโมเมนต์ดับเบิลคิวใส่
MITS อีกแล้วฮะ
MITS จะออกเกมอันดับที่ต่อไปพัมกินเนียนสโมกอยู่ออกมาน็อกจัสโมเมนต์ไปต่อจัสโมเมนต์นอนน็อกอยู่แล้วเลือดกำลังจะไหลตายแล้วบอสเซนตรงนี้เคลียร์แล้วพัมกินเนี่ยซ้ำจัสโมเมนต์ออกเกมเหมือนกันพัมกินเดินต่อคนเดียวแบบนี้พัมกินกับบอสเซนโดดเคาะมาจากบุรีรัมย์แต่เป็นทางฝั่งของโนต้ายิงพัมกินออกเกมไปอันดับที่10ฮะ จะยิงหรือเปล่าสติลกำลังจะล่วงรถแล้วง้างระเบิดมาแล้วเป็นชิคเก้นอโลยิงล็อกกี้จิมคนสุดท้ายเพอร์มูจบอันดับที่9ไปบอสเซนเนี่ยตายบูโซนตายบูโซนระเบิดจากขอบไป double knock ใส่ปอร์เช่สเตย์ไฮกับสติลปาไป2ต้องดีกว่า1แน่นอนแล้วลูก2เนี่ยมันใกล้ไปหน่อยแล้วฮะตรงนี้แล้วลูก3มามีไฟแล้ว BXZ โดนไฟหรือเปล่า2คนโดนไฟเผาแบบนี้ชาปนกิจศพไปแล้วแหละฮะ
โอ้โห
ไม่ได้อยู่ในกล้องเมื่อสักครู่นี้
แล้วหนูลินเดเทดแล้วเป็นหนูลินครับโอ้โหก๊อตแมวล่วงล้นเลยครับโกลเด้นแคทจบที่3ครับเอาแล้วครับตรงนี้ครับเซเวียกับเดเทดครับ4-4เดเทด gaming ครับกดไปแล้ว10 kill ครับแล้วแฟดไปน็อกฟาลอสอีกครับโอ้โห headshot ฮะ
ใช่ครับ
เอาเลยครับเซเวียน็อกไป2ครับ
เหลือ2คนแล้วเดเทโอ้โหอาโดนิก้าวิ่งมาบีบพื้นที่แบบนี้แล้วจะซ้ำก่อนแล้วน็อกไปได้1เป็น headshot แล้วน็อกไป2เป็นฟาลอสที่ร่วงลงไปแล้วจาขอบเทรดมาได้วันโดนิก้าแล้วคนสุดท้ายเรียบร้อยเลยปู่ชิวเดเทด gaming ฮะกดไปทั้งหมด14 kill ปิดแชมป์ในเกมสุดท้ายของวันนี้ไปได้แหละฮะ
โอ้โหเดเทดครับพูดฮะมาแล้วครับได้แชมป์เกมสุดท้ายครับ